ปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีหน่อยค่ะ เขาได้ทราบว่าจุดหนึ่งมีการมั่วสุมยาเสพติด จึงเปิดปฏิบัติการบุกเข้าไปนะคะในพื้นที่มาเขาไม้แก้ว รวบนักเสพได้ทั้งหมด 12 รายค่ะ
นู่นข้างหน้านะเนี่ยตรงเนี้ยเออเอาเลยจอด ข้างหลัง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 
กูบอกให้คว่ำไงนอนคว่ำ
เฮ้ยอยู่เฉย
คว่ำ คว่ำเราออกไปนั่น
ผู้ชายออกมา
ยกมือไว้หัว
นี่ค่ะเป็นปฏิบัติการนะคะของทางเจ้าพนักงานปกครอง พร้อมด้วยสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนของอำเภอบางละมุงนำกำลังค่ะบุกไปตรวจค้นในเขตพื้นที่หมู่1ตำบลเขาไม้แก้วที่ชลบุรี สืบเนื่องมาจากที่ชาวบ้านเขาแจ้งเบาะแสว่ามีกลุ่มวัยรุ่นลักลอบกันมั่วสุมเสพยาเสพติดเจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนนำกำลังบุกจู่โจมเข้าค้นบ้านเป้าหมายนี้นะคะซึ่งสงสัยว่าเป็นแหล่งมั่วสุมโดยจุดแรกภายในป่าไผ่เป็นบ้านลักษณะปลูกเป็นเพิงสังกะสีจำนวน 5 หลัง เจ้าหน้าที่ก็เลยกระจายกำลังเข้าตรวจค้นสามารถควบคุมผู้เสพยาเสพติดได้ 4 รายนะคะภายในบ้านพักพบอุปกรณ์การเสพเป็นจำนวนมาก นี่คือจุดที่ 1 หลังจากนั้นจุดที่ 2 ค่ะ ไปตรวจค้นภายในซอยหมู่บ้านเมืองทอง พอเจ้าหน้าที่นำกำลังไปถึงกลุ่มผู้เสพเห็นเจ้าหน้าที่ก็พากันวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางเจ้าหน้าที่ก็วิ่งไล่ตามจนสามารถคุมตัวผู้เสพยาเสพติดได้จุดที่ 2 นี้ 8 รายนะคะ ตรวจค้นในบ้านเจออุปกรณ์เสพยาเป็นซองซิปล็อกพลาสติกนะคะแล้วก็มีไฟแช็กด้วย รวมไปถึงมีคราบสารเสพติดตกอยู่ในซองซิปล็อกเป็นจำนวนมากเหมือนเสพกันเสร็จแล้วแล้วก็ทิ้งไว้แถวนั้นน่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวค่ะเบ็ดเสร็จแล้วปฏิบัติการครั้งนี้สามารถรวบตัวผู้เสพยาเสพติดและมีสารเสพติดในร่างกายทั้งหมด 12 รายด้วยกันนำตัวไปทำประวัติแล้วส่งเข้าสู่กระบวนการการบำบัดและจะขยายผลค่ะเพื่อป้องปรามและลักลอบการจำหน่ายยาเสพติดต่อไป
ครับ